รีค่ะ ซี เค มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยเด้อลูกค้า ป้ายนี้ขายดีนะคะ ขายดีมากจริงๆ ป้ายหนึ่งเลย ตั้งแต่ สองพันเก้าร้อย คือขายดีมาก ไม่พอพี่จ๋า สองพันห้าร้อย ยอดขายถล่มทลาย ทำไมรีวิวล่ะ อ๋อ ก็ของลงใหม่ก็จะรีวิวนะคะ <laughs> เผื่อมีคนถามเนาะ โอ้ยอยากจะบอกอย่างนี้ คือลูกค้าชอบรอรีวิวเยอะสำหรับรุ่นนี้เนี่ย มันจะปนเนี่ยเอวยังยืดอย่างนี้ด้วย ผ้าจะค่อนข้างสะอาดทรงสวย ให้ดู ให้ดู ให้ดูรีวิวสวยๆก่อน ลูกค้าส่งรีวิวมา เอาไปสิบลูก <laughs> เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วป้ายนี้ขายดี ถ้าคอตตอนเนี่ยลูกค้าใส่สบายนะ ดูบางตัวเป็นเอวแบบเนี้ย ใครรับรีวิวพิมพ์มานะคะ สีคลุมโทนแม่บ้านชอบแบบเนี้ยพี่ แก๊ปค่ะ ตัวนี้อารมณ์แบบผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนอะพี่ เนี่ยเอวสม็อกมันจะแบบ มีผสมนะลูกค้า บางคนมาถามหาเอวอย่างยางยืดล้วนไม่มีนะคะ นี่เอวอย่างนี้อีกแล้วจ้าไซส์ดีนะไซส์สาวอวบ อุ้ยไปขาน่ารัก นี่บางตัวมีแบบกระเป๋าข้าง เนี่ยยังไม่ได้ใส่เลย เนี่ยผ้าดีมากเลยพี่ ใครรอป้ายนี้สั่งเลยนะคะ นี่อย่างนี้อีกแล้วมีเชือกน่ารัก ใครรับพี่มาเลยลงเมื่อเช้านะคะสามสิบกว่าลูกนะ สองพันห้า ส่งฟรีนะคะสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยพี่ผ้าคอตตอนมันเป็นอะไรที่ขายง่ายอ่ะ เป็นผ้าคอตตอนเนี่ยลูกค้า ข่าวก็คือข่าวจั๊วจ้ะ วินเทจเชิ้ตไม่มีมีแต่ vintage short นะคะ น่ารักก็ดูดิสีดำแต่ว่ามีลายผีเสื้อ vintage short มีนะคะสองลูกนะจ๊ะใครรออยู่สั่งเลยจ้ะ เนี่ยเป็นเอวยางยืดก็หลายตัวนะลูกค้า บางคนบอกแยกโอนาวีทำราคานะคะก็แล้วแต่ความสามารถ เนี่ยเอวยางยืดก็มีผสมนะคุณพี่ปลายขาน่ารักด้วย สองพันห้าร้อย นะคะใครรับรีวิวส่งฟรี กะสอบใหม่ไม่รวมค่าขนส่งเด้อพี่จ๋า อะไร แอล แอล บินกระสอบเท่าไหร่โปรโมชั่น สองพันห้าร้อย ค่ะใครรับกระสอบรีวิวแค่ส่งให้ฟรีพี่ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะแค่จ่ายค่าส่งให้แต่ถ้าพี่เอากระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางค่ะกางเกงแม่บ้านกางเกงคอตตอนเนี่ยพี่ อุ้ยขาวก็แบบขาวสวยสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องดูดิพี่ ปักปาก สี่สิบห้าโลร้อยสี่สิบตัวบวกลบนะคะต้นทุนสิบกว่าบาทค่ะ ไซส์ดีเป็นไซส์สาวอวบไซส์อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะใครขายสาวอวบขายแม่บ้านจัดเลยค่ะ บางตัวก็เป็นเหมือนผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะแต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นงานคอตตอนเออจะบอกว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คอตตอน อาจจะมีผ้าฝ้ายบ้างลินินบ้างแล้วแต่กระสอบนะคะแต่คอตตอนส่วนใหญ่ใครรับรีวิวพิมพ์มาจ้ะ นี่อุ้ยเพลงก็มันนะลูกค้าเนอะ เพลงก็แบบอีกนิดนึงจะเซิร์งแล้ว ดู เอวยังยืดน่ารักอ่ะบางคนแยกทำราคานะคะ โอ้ย สีนูสีกระปิค่ะต้นทุนต่ำกำไรดีพี่รุ่นนี้ แก๊ปค่ะ ผ้าไหมสะอาดดีหรือเปล่าใช่ค่ะพี่งานค่อนข้างสะอาด รีวิวเกงวอร์มเกงวอร์มเพิ่งรีวิวไป ผ้าค่อนข้างสะอาดเป็นรุ่นที่ขายปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับป้ายนี้พี่คิดดูถ้างานไม่ดีงานไม่สะอาดงานสกปรกลูกค้าเอาไปขาดทุนลูกค้าเอาไปกลับมา complain กลับมาด่าพี่แค่ไม่เอามานะคะ งานไม่ดีไม่ขายเข้าสู่ปีที่สี่ค่ะพี่รับรีวิวได้เลยค่ะ ส่งฟรีไปเลยพี่วิรัญชยานะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ รุ่นถูกแค่ก็มีนะกางเกงแบบเนี้ยแต่คุณภาพก็ต่างกันนิดนึง คุณภาพจะต่างกันนิดนึงพี่จ๋าอุ้ยดูดิเห็นไหมเป่าคงเป่าข้าง เอวยางยืดน่ารักน่ารัก คุณพี่ถ้าเกิดอยากขายแบบ เร็วๆเอาไปรีด
ใหม่โฟร์โมสต์มัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้
อยากเห็นทรงที่ชัดเจนรีดค่ะลูกค้าทำราคาได้แปดสิบได้
มัลติเกรนลองเลย
เนี่ยแต่ถ้าลูกค้าขายแบบไอ้นี่นะ ไม่คิดอะไรเยอะขายแบบเร็วๆพี่ไม่ต้องรีดก็ได้พี่ขายราคาถูกห้าเก้าสองตัวร้อยพี่ขายเร็วมากนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำราคาให้มันได้ราคาสูงๆพี่เอาลงเครื่องแล้วก็รีด ขายแปดสิบได้ลูกค้าแค่ขายมาแล้วนะคะแปดสิบ เนี่ยพี่งานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยคือลูกค้ารับได้ไม่ขาดทุนอะ วันนี้ลงเยอะมากก็เลยจัดรีวิวให้สำหรับพี่ๆที่รอนะคะ อะไรอะ แก๊ปค่ะบางคนแยกแบรนด์บางคนไม่แยกแบรนด์แล้วแต่ความสะดวกสบายนะคะ แก๊ปอีกแล้วจ้า อ้าวเหรอ เออ มองไม่เห็นทอมมี่ลูกค้า เนี่ยงานดีงานสะอาดบางคนข้าราชการก็ใส่ได้นะคะ แม่บ้านเนาะ ถ้านางข่าวนางก็ข่าวนะ ดูดิ ไหนลองเอาเอาแบรนด์มาวาง เดี๋ยวดูนะ ได้แบรนด์ประมาณไหนนะคะ ลูกค้า เรียงเรียงลงมาเลย แต่งานแบบเนี้ย พวกเนี้ยจะไม่ค่อยลุ้นแบรนด์เท่าไหร่ลูกค้า ถ้ามีแบรนด์ถือว่าโชคดีไปนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างดูด้วยความสะอาดเป็นหลักเนาะ งานพวกคาปิผ้าหรือว่างานเสื้อ oversize สาวอวบอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนพวกงานสเวตเตอร์ หรือพวก เสื้อยืดพวกผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะต่างกัน ไปวางเลย ลงใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลยพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า